กนะคะสำหรับคณะต๊ะติ๊งโหน่งค่ะอยู่ด้านหลังค่ะ
ครับ เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหมก็นึกว่าพวกเราจะไม่ได้เล่นซะแล้วพิธีพิธีกรสองคนเล่นซะก่อนเลย
ครับ เอาซะฮาเลยเมื่อกี้
อ่าครับผมวันนี้ก็สวัสดีไปทางผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านใครปรบมือขอให้มีเงินสักร้อยล้านเลยแล้วกันนะอ่า
ครับผม และส่วนคนไม่ตบมือล่ะคุณตะ
ฮะ
ส่วนคนที่ไม่ตบมือล่ะ
ส่วนคนที่ไม่ตบมือก็เอาไปสองร้อยล้านเลยแล้วกัน
ว่าทำไมให้หมดเลยล่ะฮะ
ก็เราคนตลกใจบุญใจดี
ครับผม
อ่าสวัสดีอ้าวแล้วมายืนในตรงนี้ล่ะเขาคุยกันสองคนนู่นโอ้
ผมครับผมผมเออ
ไปไปยืนอยู่ข้างๆหลังลงข้างหลังนู่นเออนี่คุณพจน์คลองมะนาวหรือพกติ๊งโหน่ง
สวัสดีครับผมฮะ
อ่าเป็นน้องชายคนเล็กหน้าเหมือนลุงคนโต
ฮะ
วันนี้ทำไมมาช้า
โอ้ที่มาช้าคุณตะ
อ่า
พบมาไม่ไว
โอ้โหไม่ไม่เกี่ยวเลยให้มา
ผมมาตามเวลาครับคุณตะ
ตามเวลาที่ไหนนะเที่ยงมาเกือบบ่าย
ให้เวลามาก่อนแล้วผมก็ตามมา
แล้วเป็นไงการเดินทางเป็นไงสะดวกไหม
โอ้นี่รถติดผมนั่งรถเมล์มา
อ้าวแล้วรถส่วนตัวไปไหน
ไม่ได้มาครับรถเสีย
เป็นไง
โซ่จักรยานขาด
<laughs> เออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
โอ้รถเมล์นั่งนานๆนั่งทีคุณตะ
ครับผม
คนเต็มรถเมล์เลย
อ้าวคนเยอะแน่น
ก็มีผู้หญิงกับผู้กับผู้ชายสองคน
นะ อ่า
นั่งอยู่อยู่ๆผู้หญิง
อ่า
ฟักนมให้ผู้ชายดูดเลย
บนรถเมล์เนี่ยนะ
โบรถเมล์คนเต็มเลยอะฟักให้ผู้ชายดูดอะ
ผู้หญิงฟักนมให้ผู้ชายดูด
โอ้โหคนเต็มเต็มเลย
ผู้ผู้หญิงอายุเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ผู้หญิงของบ้านอายุเท่าไหร่
สิบแปดสิบเก้า
แล้วผู้ชายอ่ะ
สักสองเดือนได้
สองเดือนมันโหนั่นแม่กับลูกเขา
ฮะ
แม่กับลูก
ก็แม่กับลูกสิ
เออ
ถ้าบอกว่าอย่างอื่นมันจะขำปะล่ะ
เอออ่าดีดีมากเดี๋ยวคุณคุณต่อไปคนต่อไปต่อไปไม่ใช่คุณคนคนนั้นนะคุณเจมส์คุณเจมส์เชิญย้วยนะฮะ
ครับผม
ไปอยู่ท้ายไปอยู่ท้าย อ่า
สวัสดีครับสวัสดีแม่ที่อยู่ขายของอยู่ตลาดนัดนครสวรรค์
โอ้นี่ว่าว่าแม่แกคนเดียวไม่ว่าคนเดียว
วันนี้ลูกออกทีวีแล้ว
<laughs> อะไรแล้วเป็นไงการเดินทางเป็นไงคุณมาไง
การเดินทางดีมากครับ
อ่าครับ
รถเมล์นี่ผมไม่เคยนั่ง
ฮะอ้าวโหแสดงว่ามีรถส่วนตัว
อะไรนะ
แสดงว่ามีรถถอยส่วนตัว
ผมยืนมาตลอด
แล้ววันนี้เป็นไง
วันนี้โชคดีได้นั่งนะครับ
อ๋อ
นั่งได้สักพักหนึ่งผมเห็นนะคนไทยสมัยเนี่ยบางคนนะ
ครับผม
ใจดำมากเลย
อ่า
เห็นคนแก่ขึ้นรถไม่มีใครลุกให้คนแก่นั่ง
เออแกเห็นก็ทนไม่ไหวลุกให้เลย
ผมเห็นผมทนไม่ไหวจริงๆพี่
ลุกให้เลย
ผมหลับหนีแม่งเลย
โอ้แกแย่กว่าเขาอีก
แย่ยังไงพี่พาผมเล่นตลกหารายได้ช่วยน้องหมาง่วงจัดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ล่ะครับอ่างี้เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์คนนู้นนี่นะฮะไม่มีมีใครแล้วแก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 แล้วเออเนี่ยแต่งหน้าขาวๆมามาจากไหนครับมาจากไหนครับ
ไม่มีแล้ว
เออมาจากบ้าน
โอ้ยเขาก็มาจากบ้านกันทั้งนั้นแล้วบ้านอยู่ที่ไหน
เออก็อยู่บนดินไง
บ้านใครอยู่ใต้ดินล่ะมากันกี่คน
ก็มากันทั้งบ้านนั่นแหละ
ทั้งบ้านที่ไหนเห็นเดินมาคนเดียว
ก็ทั้งบ้านมีผมอยู่คนเดียว
มีแม่กับเขาไหม
เอาแม่มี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 
มีแม่กี่คน
เอาแม่มีคนเดียวนะ
เออไม่บ้านี่ว่ารู้
เออ
แล้วมีพ่อกี่คน
เอาพ่อมีสิบเอ็ดคน
อ้าวเฮ้ย แม่ยังอยู่ไหมเนี่ย
เอาแม่ตายแล้ว
แม่เป็นอะไรตาย
ก็พ่อสิบเอ็ดคนแม่จะอยู่ไหวเหรอ
<laughs> เออ พูดถึงแม่ไม่ได้ร้องไห้เสียใจ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เจมส์เหยียบเท้าอ่ะ
เออเอางี้เวลามีน้อยร้องเพลงได้ไหมฮะ
เออ
คุณไปอยู่ท้ายไปอยู่ท้ายอยู่ท้ายร้องเพลงคนละท่อนเป็นเพลงลูกทุ่งเก่าๆของแมนซิตี้และออนชัยเมืองสิงห์
ได้ได้
เหรอฮะ
อ่าโอเคนะครับ
แล้วผมจะร้องได้ไหมเนี่ย
อ่าคุณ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 เดี๋ยวผมช่วยร้องแล้วกัน
อ๋อ
อ่าคุณพจน์ขึ้นมาก่อนเลยครับ
มันยกร่องหน้าฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ฮะ
ตั้งใจฟังเลยเวลาเขาเล่าเรื่องร้องคนละท่อน คุณพจน์ร้องคุณเจมส์ร้องพี่ร้องเองร้องเลยไม่ต้องถามไม่มีใครแล้วแกคนเดียวแล้ว
ร้องเลยนะ เออ
เข้าใจป่ะอ่าหัวแถวร้อง
มันยกร่องหน้าฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
ใครล่ะ
แหมไม่มีใครแกร้องเลย
ร้องเลย
จะถามทำไมเนี่ยนี่จะเป็นคาเฟ่โดนโป๊ะไปแล้วเออร้องร้อง
เออ มันยกร่องนะฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
ใครล่ะ
แหมจะใครละแกร้องแล้ว
ร้องเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมอยู่หัวแถวได้ไหมครับเนี่ย
จะอยู่หัวแถว
อยู่หัวแถวดีกว่า
เออเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดเอาไปอยู่อยู่หัวแถวเออ
แล้วร้องเลยนะเออ
เออไม่ต้องถามเลยอ้าวเรียงแถวให้ดีอ้าวร้องมา
มันยกร่องนะฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนลายใจ
ใครล่ะ
แอะจะใครย้ายมาแล้วจะถามทำไมไม่ร้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอผมขึ้นก่อนได้ไหมเนี่ย
จะขึ้นก่อน
เออขึ้นก่อนดีกว่า
โมโหละ
เริ่มโมโหแล้วอ่ะขึ้นก่อนร้องเลย
มันยกร่องฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามน
ทำไมเป็นคนหลายใจ
เอิงเอิงเอยมันน้อยใจน้อยใจ
อ่า
ใครล่ะ
อ่า มือไข่แล้วแกร้องเออนะเวลามีน้อยใช่ไหมฮะ
ครับผมฮะ
หมดเวลายังนะครับหมดเวลาเวลามีน้อยครับผม
พี่ตะ เมื่อกี้เจ้าของรายการเขาบอกจะให้รางวัลพี่
อ่าใครล่ะ
แหม
ไม่หลอกตีหัวพี่หาบาปกรรม
ทีวีห้ามตีหัว
อ้าวห้ามตีหัวเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
นะฮะออกทีวีนี่หัวก็ห้ามตีหมาก็ห้ามพูด
ฮะ
อ้าวหมาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ทำไมครับ
ผมเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เปลี่ยนเป็นพาหนะมันทุกหมัด
อ๋อแล้วยังหมัดอ่ะ
หมัดก็ผู้โดยสารหมา
อ๋อแล้วยังหมาสลัดหมัด
ก็พาหนะมันทุกหมัดสลัดผู้โดยสารหมา
ครับแล้วเธอ
โอเคหมดเวลา
โอ
โอเคขอบคุณครับโอ
นะครับ
้ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เป็นยังไงล่ะ
นั่งยิ้มก็อยู่หลังประตู
นี่นั่งดิฉันนั่งนี่แบบ
ครับผม
ครับ
ว่าโอ้โหหัวเราะกั้นหัวเราะแทบไม่ไหวเลยนะเป็นคน
ครับ
ครับ
แบบว่าชอบดูตลกไง
เออใครล่ะใครล่ะ
อ่าเลยครับ
ใครล่ะอ้าวพี่พี่พี่ตาลองลองเอ่อเล่นตลกใช่ไหมคะจริงๆ
ครับ
ครับ
มันยากไหมพี่เล่นตลกเนี่ย
เออเล่นตลกไม่ยากหรอกฮะ
ไม่ยากใช่ไหม
มันมันก็แค่ถือไม้หนึ่งอัน
เออ
เนี่ย
เห็นตลกเดินผ่านก็ตีเลยเล่นตลก
อ๋องั้นสอนสอนน้องชายหนูหน่อยได้ไหมอ่ะคนนั้นน่ะ
ครับ
ได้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 
อ่าสอนหน่อยสิสอนหน่อยสิ
พี่ต้องหัดพูดดีกว่า
เขาจะมี
เออเออ
เขาเป็นพิธีกรจริงพูดชัดอยู่แล้ว
ใช
ครับ
แต่ว่าเวลามาเล่นตลกลองพูดแบบตลกดู
่
ครับ
อ่า
ไปลองพูดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ไม่ใช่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 
เออเก่งเก่ง
ยัง
อย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ไงครับ
คุณต้องจังตั้งใจฟังนะครับเพราะว่าเวลาคุยตลกกับคุยนี่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นี่เดี๋ยวดูดูตัวอย่างเขาพูดให้ฟังพูดพูดฟัง
จะฟาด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 
เอ
นะ
อ
พูดพูดชัดเลยครับพูดชัดหน่อย
เช้าฟาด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 
เอออย่างนี้ใช้ได้
ใช้ได้ไหมฮะอย่างนี้ ตลกผ่าน
ตลกผ่าน
อ่า
ถ้าไม่ผ่านโดนตีนะคุณ
ไม่ผ่านดนตรี
โดนแบบป้งอะไรอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เออมัน
อืม
โอ้โห ต้องบอกว่าสนุกมากเลยนะคะ
ครับ
ครับผม
เวลาเราไปเล่นตลกพี่ตาเราก็จะเล่นลักษณะแบบนี้เปลี่ยนมุกไปเรื่อยๆหรือยังไง
ครับ ก็ก็เปลี่ยนไปเรื่อยบางทีคือเราเปลี่ยนเนี่ยเพื่อให้แขกดู
ครับ
ค่ะ
บางทีผมบอกให้เจ้าของร้านเข้าใจด้วยว่าเจ้าของร้านบางบางร้านนะเขานั่งดูตลกทุกวันน่ะ
เออ
อ่า
เออทีนี้มันเฮ้ยตาเปลี่ยนมุกบ้างสิก็จริงๆเราเปลี่ยนให้แขกให้ดูเพราะแขกที่มานั่งเนี่ยจะไม่ซ้ำ
อืม
ครับ
จะไม่ซ้ำนะฮะวันนี้เขากินแล้วพรุ่งนี้เขาไม่มาหรอก
อืม อืม
ค่ะ
แต่ร้านนี่เราเล่นทุกวัน
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นมุกบางวันก็มีซ้ำบ้างเพื่อให้แขกดู
อืม
อ๋
อืม
ก่อนเล่นเนี่ยจะซาวเสียงก่อนแล้วว่าวันนี้แขกเมื่อวานมาไหมครับ
อ
ครับ
อืม
ใครมาเมื่อวานบ้าง
อ่า
ไม่มีไม่มีเลยวันนี้เล่นมุกเก่าได้เล่นมุก
ไม่แล้ว
ครับ
เก่าได้
เราเราก็สามารถเล่นมุกซ้ำได้เจ้าของก็ไม่ว่า
ครับ
อ่า
อืม
เพราะเจ้าของก็มีเมียคนเดิมเหมือนกัน
อ่า
เจ้าของยังซ้ำเมียเด้อ
ครับ ครับ
เอ้ยแหมพูดแล้วนะตลกเนอะแล้วก็
นั่น
เออ
ครับผม
สนุกมากแต่ชอบคุณคุณโจ๊กเกอร์มากนี่
อ่ะ
character ชัดมาก
ชอบชอบมากไหมฮะ
ชอบมากค่ะ
เอาไปอยู่ที่บ้านด้วยเลย
อ๋อ
เพราะเขาจะไม่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอคะแต่แต่ดูใช้แป้งเปลืองค่ะเออใช้แป้งน่าจะเปลืองอยู่นะคะนี่คือ character ของแต่ละคนที่เราพยายามจะวาง
ครับผม ครับ
อืม
ไว้
ฮะ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นจริงๆไปเล่นที่ไหนบ้างส่วนใหญ่หรือว่าแล้วแต่ยัง
ก็
หลัก ๆ
ไง
ก็หลักๆเลยจริงๆก็เป็นร้านอาป๋าพวกหมูหมู
เลยพี่ ครับ
หมูกระทะส่วนใหญ่
กระทะนะฮะหมูกระทะก็ขอบคุณเฮียป๋าสาขาใหญ่ที่อยู่บางบอนด้วย
ครับผม
ฮะ
แกก็ใช้เราเล่นเกือบทุกร้านมีร้านอาป๋ามั่งร้านตังเต็มมั่งนะฮะแล้วก็ตามผับตามบาร์
พวกร้านนั่งชิลนะนั่ง
นะฮะ ร้านชิวๆก็มีฮะหลายๆร้าน
ครับผม
อ่า
ที่เราไปเล่นอยู่
แถวจังหวัดนนท์นะครับ
ครับ
ก็
อ๋อ
ก็ขอขอบคุณฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากทางเจ้าของร้านที่เจอพวกเราเราไปเล่นอีกก็ให้เล่นนะฮะแล้วก็ <laughs> อย่าให้เดินเฉยๆเลยเพราะถ้าเดินเฉยๆเนี่ย แขกไม่รู้หรอกว่าเรามาทำอะไรเพราะถ้าเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วเดี๋ยวแขกก็จะได้ทิป
อืม อืม
แล้วก็ซื้อเสื้อซื้ออะไรด้วย
ซื้อเสื้อ
แต่แต่ละวันนี่มีคนบริจาคนี่เยอะไหมคะ
นะครับผม ก็โดยโดยรวมแล้ว
พอได้ไหม
ถ้าวันธรรมดาเนี่ยผมก็จะได้อยู่ประมาณ สองพัน สามพัน ประมาณนี้ฮะ
ครับ
วันละสองสามพัน
ไม่ไม่ไม่เกินนี้
ครับผม
ถ้าเสาร์อาทิตย์
รวมขายเสื้อนะครับ
อืม
เอาลงขายเสื้อนี้
อืมต้องบอกว่าเจอพี่ ๆ เขาเล่นตลกเนี่ย
อ่า
อ่าให้ดูเลยก่อน
อุดหนุนเสื้อด้วย นี่ลายเสื้อของ
ครับ
มีหลายมีกี่สีพี่
พี่ฮะ
ถ้าถ้าเสื้อเนี่ยตัวละสองร้อยก็มี มีหลายไซส์นะฮะแล้วก็มีหลากหลาย
อ่า
หลากหลายสีครับผม
สีวันนี้
มีหลายสีที่พวกพี่ใส่มาด้วย
ครับผม นะฮะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็ได้บางที สี่พัน ห้าพันคือการขาย้เสื้อ
โอ อ๋อ
ถ้าไม่ได้อย่างนี้ผมอยู่ไม่ได้เพราะค่าอาหารหมาเนี่ยมันหลักๆแล้ว
ค่ะ วันแล้วก็สองพันละสองพันกว่า
วัน สองพัน กว่า
อ
ครับ
สองพันกว่า
ครับผมแล้วก็ยังมีค่าอยู่ค่ายาอะไรบางนี้ด้วย
ืม
อืม
คือบางวันวันธรรมดาเนี่ยก็ไม่มีอย่างวันนี้ไม่มีงานฮะวันนี้
ลายเหมือนกันไหม
ครับไม่มี
ครับ
วันจันทร์วันอังคารนี้ไม่มีคนเราก็ไม่ออก
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ไปเราจะออกวันหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่นี้
ครับ
เออเสื้อสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวดิฉัน
ครับผม ฮะ
ครับ
อุดหนุนนะคะ
ได้ขอบคุณ
ครับ
ช่วยด้วยนะคะ
มากครับ
เดี๋ยวยัง
Love Dog
คุณไต้นิดนึงครับเดี๋ยวถ้าท่านชมรายการอยู่นะฮะ
ค่ะ
ฮะ
มีงานนอกงานบวชงานแต่งนะฮะ
เออ
อา
ติดต่อทาง
เนี่ยเนี่ยมีอยากจะให้พูดช่องทางนิดนึงบางคนดูอยู่แล้วอยากจะ
อ๋อ
ครับผม
ได้เสื้ออยากจะร่วมบริจาคติดต่อไป
อา
ถ้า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 อยากได้ติดต่อก็คือเข้าไปใน
เล่น
Facebook กับพาสยอนก็ได้หรือ
ครับ
ข้างล่างนะคะ
จะโทรมาหาผมเลยตรงเลย
เบอร์อะไรครับ
นะฮะศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ห้า
ถ้าโทรไม่ติดล่ะครับ
นี่
ไม่ติดก็โทรมาที่ศูนย์
เออ
แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ห้า
ยังไม่ติดล่ะครับ
เบอร์
มีแค่เบอร์เดียวมีแค่เบอร์เดียว
อ๋อ
โทรมานะฮะโทรมาได้
ยังไงชาร์จแบตไว้นะคะชาร์จแบตไว้อ่า
ใช่ แล้วก็ฝากนิดนึงถ้าเกิดมีการเกี่ยวกับการเรื่องช่วยเรื่องน้องหมา
ครับ
ฮะ
นะฮะให้ หมาโดนทำร้ายหรือหมาที่แบบไปกัดไก่ไปอะไรเขาแล้วก็แบบว่าเขาจะฆ่ามันหรือจะทำร้ายมันเนี่ยติดต่อ
จะฆ่าหมาใช่ไหม
ติดต่อมาให้ผมไปผมจะไปจ่ายยาจ่าย
อืม
ไปจ่ายค่ายาให้
อ
เออค่าอยู่ค่ายาให้ไม่ต้องไปฆ่ามันหรอกฮะเพราะ
ื ม
ครับผม
หมามันน่าสงสาร
อ
นะฮะผืม
ม
ขออุทิศเพื่อหมาช่วยเหลือหมาโดยตรง
ครับ
ครับผมฮะ
โอ้โหนี่ทำเพื่อหมา
ไกลๆไปได้หมดเอางี้ว่ะ
ฮะ
ไปได้หมดเลย
อ่าไกลๆไปได้หมดทั่วประเทศไทยขอติดต่อบอกมา
ไปได้หมด ครับผม
ฟรีก็ไปนะฮะฟรีก็ไป
อืม
แต่ก็ดูแลค่าน้ำมันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ถ้าไกลมาก
ฮะ
ถ้าไกลมากก็ไม่เป็นไร
ไป
เออ
อ่า
สุไหงโกลก
ไปไปอ่ะจะ
ไปครับ
ฮะ
เราไปกันหลายที่เลย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
โอ้โหเราเริ่มต้น
ไม่เริ่มไปที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ไปหลายที่จะเล่าให้ฟัง
ยังไงครับ
อ่าเช่นเช่นเช่น
อ่า
ก็ไปตั้งแต่อยุธยาภาษีลพบุรีอมวากบินทบุรีบ้านหมี่เมืองเพชรสกลนครบ้านดอนสระแก้วบ้านแพ้วสมุทรสาคร
อ่า เออ
เออ
บางซื่อบางซ่อนไส้งอนสิงคโปร์บางโพเกือกไกลหาดใหญ่สงขลาประดังเบซาและ
อืมอืม
โอ้ย
กลับมาสปิงนิวนี่แหละ
โอ้
โอ้โฮ
ถูกต้องนะคะมาถูก
ไปหลายที่
มา
ทางแล้วนะโอ้โห
มาหลายคณะเลยหลาย
ครับผม
มาหลายคณะเลยนะคะ
ที่เลย อ่า
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเต็มอิ่มมีความสุขมีรอยยิ้มสุขกายสุขใจนะคะโอ้โหเมื่อยแก้มไปหมดเลยนะคะสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะคะอยากให้แต่ละท่านนะคะอยากจะให้ฝากนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าตอนนี้เรื่องของปัญหาสุนัขจรจัดเรามีพรบคุ้มครองสัตว์อยู่แล้วนะคะสุนัขจรจัดเนี่ยมีเยอะมากบางคนบอกว่าซื้อมาแรกๆก็น่ารักหลังๆก็ทิ้งมันแล้วก็จะกลายโทรศัพท์มานะคะโอ้
ครับ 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 ครับผม ฮะโทรศัพท์สั่ง สงสัยโทรเรื่องหมาเนี่ย
คนบริจาคเหรอคะนี่รายการสดเลยนะเนี่ย
เออ
คนบริจาคเหรอคะ
อ๋อเหรอ
รู้อัดรายการเปิดโทรศัพท์ไว้ทำไมวะ
มาเปิดเมื่อกี้ไม่สงสัยเรื่องหมานี่แหละ
น่าจะมีคนโทรมานะคะเดี๋ยว
พอเห็นปุ๊บโทรเลย
ครับ
เราขึ้นเบอร์ช่องทางในการที่จะช่วยเหลือน้องหมากับคณะต๊ะติ๊งโหน่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
ครับ
ทีมงานขึ้นเลยแบบนี้นะคะตอนนี้โทรมานะคะบางคนบางท่านปิดเสียงอยู่ใจเย็นๆนะคะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวโทรเข้ามาหลังจากนี้ได้ตลอดเลยในรายการ
ครับ
ครับ
ของเรานะคะอยากจะให้ฝากเริ่มจากพี่ตาก่อน
ที่ถามเรื่องหมาอะไรเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
เรื่องของหมาจรจัดเรื่องของอะไรบางคนบอกว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ครับ คือ
อ่ะเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเวลาน้อยนะคะ
คือถ้าเป็น เรื่องหมาหมายถึงว่าหมาไปทำร้ายคนหรือยังไงที่พวกเราฟัง
ใช่มันมีเรื่องของหมาทำร้ายคนเรื่องของคนที่รู้สึกว่าซื้อหมาแรกๆมันก็น่ารักตอนหลังก็
ทอด
อ๋อ
ปล่อยทิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
ทิ้งอา
อืม
เป็นภาระผมว่ามันเป็นมันเป็นภาระพี่มองนี้ยังไง
ใช่คือจริงๆแล้วผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รักมันจริงเราไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
อืม
เราอย่าไปเอาเขามาเลี้ยงดีกว่า
ค่ะ
นะครับพอเขาเอามาเลี้ยงปุ๊บพอโตเป็นขี้เรื้อนหรือไม่สบายหรือว่าอะไรเงี้ยก็เอาเขาไปปล่อยวัดเงี้ย
อืม
มันน่าสงสารจริงๆแล้วมันเป็นสะเทือนถึงจิตใจด้วย
อืม
อย่างผมอยู่กับหมาผมจะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าอย่างเราไปไหนหลายๆวันเนี่ยหมามันไม่เจอเรามันคิดถึงนะ
อืม
มีกรณีที่หมาไปรอใช่ไหมรอเจ้าของมันมาไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คนอื่นมันก็ไม่กลับ
คุณหลงคุณหลงไหมคุณหลง
อ่า
เออไม่ใช่คนอื่นมันก็ไม่หลับ
อ่าโทรมาอีกแล้วนะคะโอ้โห
คุณหลงครับ
เกมจากการรับงานดิ
อ่ารับงานหน่อย
งานเข้าแล้วงานออกไม่รู้เนี่ย
รับงานนะ ฮะ
ครับ
พอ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 อย่างเงี้ยมันก็มีความสะเทือนใจด้วยนะ
อ่ะ
อืม
ฮะไปทิ้งตามวัดตามอะไรก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคน
อ่า อืม
รอบข้างหรือภายในวัดเนี่ยจริงๆแล้วมันเยอะ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าอย่าถ้าเกิดเราไม่มั่นใจว่าเราจะเลี้ยงดูแลเขาได้เนี่ยอย่าเอาเขาไปเลี้ยง
คือเราต้องมีความมั่นใจก่อนอันแรกว่าเราจะเลี้ยงดูเขาได้เหมือนลูกคนหนึ่งเหมือนหนึ่งชีวิตจนตลอดชีวิต
ครับผม ฮะ ฮะ ฮะ
แบบนั้น
ก็เหมือนอย่างเนี้ยหมาผมเนี่ยมีคนเขาเอ่อ
รายการเลยเนี่ย พวกแค่จิตอาสา
เคยเคยเคยขอเราไปเอาไปเลี้ยงผมไปส่งให้ถึงที่ใครอยากได้น้องหมานะน่ารักน่ารักเนี่ยผมมีหลายตัวโทรมาเลยผมไปส่งให้ถึงที่เลย
ค่ะ อ่ะเออ
ครับ
อ๋อได้เลย
ขับรถไปส่งที่แต่ว่าต้องมีข้อแม้ต้องเอาสองตัวเพราะ
อ่า
อา
ว่าตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเหงาไงครับผม
ทำไมครับ อ๋อจะเหงาอ๋อ
อ๋อมีเพื่อน
อ่ะเอาไปสองตัวและถ้าเลี้ยงดีผมปล่อยไปถ้าคุณต้าไม่ไหวแล้วมันมีปัญหาโทรกลับมาหาผมนะอย่าไป
อืม อืม ยังไม่ไหว ค่ะ
ครับ
ปล่อยวัด
ค่ะ
เดี๋ยวผมก็รับกลับมาที่เดิมได้
ค่ะค่ะอ่าก็สามารถติดต่อมาได้เมื่อสักครู่นี่คนโทรมาแล้วนะ
ฮะ ทุกวันเป็นอย่างนี้ อ่า
โทร
อา
ใครอ่ะ
มาถามว่า
หมาด ๆ
ใช่จิตอาสาที่ดูแลน้องหมาไหม
นี่ นี่นี่
อ่า
นี่ก็บอก
รายการสดจริงๆเลยนะคะ
จริงๆอ่ะ
ครับผมอ่า
เฉียวจริงๆสุดท้ายสั้นๆเลยนะ
ครับผม
รักหมารักเมียมากกันคะตอนนี้
ครับ
มันรักคนละอย่าง
โอเค
ก็
รักนี่ถ้าเกิดว่าผมรักเมียมากผมเข้าบ้านไม่ได้ไอ้รักหมา
ภรรยาดูอยู่
เขา
มากก็เข้าบ้านไม่ได้
ครับ
รักเมียมากก็เข้าไม่ได้ก็คือว่า
อย่างที่เขาบอกอ่ะ
อ่ะ
มันรักคนละอย่าง
มีเพื่อนเป็นหมาไอ้มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมา
เออ เออ
อ่
อ่า
โอเคนะคะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะขอบพระคุณมากเวลา
า ครับ
ครับผม
น้อยจริงๆอยากคุย
ครับ
ครับผม
นานกว่านี้แต่เวลาหมดจริงๆเอาว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ตอนนี้เริ่มมีสายเข้ามาแล้วด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะทุกท่านเลยคณะต๊ะติ๊งโหน่งค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากค่
ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณครับที่
ะ
ครับ
ให้โอกาสให้พื้นที่เรามาชี้แจงความ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยินดีมากค่ะ
ชัดเจน ขอบคุณ
ครับ
ยินดีค่ะค่ะ
ครับผม